จิตใจ ของฉัน นี่เป็นเวลาสรรเสริญ นี่เป็นเวลาที่ฉันจะเข้ามาต่อพระพักตร์ ฉันได้ยินเสียง เป็นบทเพลงแห่งความหวัง เรียกจิตใจที่บอบช้ำเป็นเสียงเรียกให้เข้าไป ในที่แห่งการทรงสถิตพระองค์ในที่ที่เสียงเพลงกังวานก้องไป ในที่ที่หัวใจมีความเปลมปรีในที่ที่ได้พบพระองค์เพราะฉันจะสรรเสริญพระองค์อีกตลอดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ไม่มีใครสามารถหยุดฉันจากการสรรเสริญพระองค์ ตราบที่ฉันยังมีลมหายใจปากของฉันจะสรรเสริญเรื่อยไปทุกสิ่งในชีวิตของฉันถูกสร้างมาเพื่อพระองค์เพื่อสรรเสริญ จิตใจ ของฉัน เหตุใดเธอจึงนิ่งเฉย จงเข้ามาต่อพระพักตร์ในที่แห่งความชื่นบาน จิตใจ ของฉัน เหตุใดเธอจึงนิ่งเฉย จงเข้ามาต่อพระพักตร์ในที่แห่งความชื่นบานในที่แห่งการทรงสถิตพระองค์ในที่ที่เสียงเพลงกังวานก้องไป ในที่ที่หัวใจมีความเปลมปรีในที่ที่ได้พบพระองค์เพราะฉันจะสรรเสริญพระองค์อีกตลอดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ไม่มีใครสามารถหยุดฉันจากการสรรเสริญพระองค์ ตราบที่ฉันยังมีลมหายใจปากของฉันจะสรรเสริญเรื่อยไปทุกสิ่งในชีวิตของฉันถูกสร้างมาเพื่อพระองค์เพื่อสรรเสริญ ในที่แห่งการทรงสถิตพระองค์ ในที่ที่เสียงเพลงกังวานก้องไป ในที่ที่หัวใจมีความเปลมปรี ในที่ที่ได้พบพระองค์ ในที่แห่งการทรงสถิตพระองค์ ในที่ที่เสียงเพลงกังวานก้องไป ในที่ที่หัวใจมีความเปลมปรี ในที่ที่ได้พบพระองค์ เพราะฉันจะสรรเสริญพระองค์อีกตลอดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ไม่มีใครสามารถหยุดฉันจากการสรรเสริญพระองค์ ตราบที่ฉันยังมีลมหายใจ ปากของฉันจะสรรเสริญเรื่อยไป ทุกสิ่งในชีวิตของฉันถูกสร้างมาเพื่อพระองค์ เพราะฉันจะสรรเสริญพระองค์อีกตลอดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ไม่มีใครสามารถหยุดฉันจากการสรรเสริญพระองค์ ตราบที่ฉันยังมีลมหายใจ ปากของฉันจะสรรเสริญเรื่อยไป ทุกสิ่งในชีวิตของฉันถูกสร้างมาเพื่อพระองค์ เพื่อสรรเสริญ ถูกสร้างเพื่อสรรเสริญ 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 ถูกสร้างเพื่อสรรเสริญ
ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ และขอทรงโปรดยก บาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้ข้าพระองค์พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบๆไปเป็นนิจอาเมน สวัสดีครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณความรักมั่นคงของพระองค์ที่พระองค์ทรงนำเราทั้งหลายได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งผ่านวิดีโออย่างนี้ขอบคุณที่พระองค์ทรงนำให้ข้าพระองค์ได้มีโอกาสแบ่งปันพระวจนะคำ ไปสู่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งในเวลานี้ ทักทายพี่น้องที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่และผมจะแบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่หกข้อที่สิบสองในพระธรรมฮีบรูบทที่หกข้อที่สิบสองพูดถึงการหนุนใจไม่ให้ผู้เชื่อนั้นละทิ้งความเชื่อในข้อที่สิบสองได้บันทึกไว้อย่างนี้ว่าเพื่อไม่ให้พวกท่านเป็นคนเฉยช้าแต่ให้เลียนแบบคนเหล่านั้นที่โดยทางความเชื่อและความอดทนจึงได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้เป็นมรดกให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญพระคุณความรักมั่นคงของพระองค์ที่ทรงดำรงอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดครอบครองเหนือฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระองค์ทรงประทานความรักแก่เราทั้งหลายผ่านทางพระเยซูคริสต์ผู้ที่เชื่อไว้วางใจในพระองค์จะรับ การอภัยโทษบาปและรับชีวิตนิรันดร์พระองค์เจ้าข้าเวลานี้ขอพระองค์ทรงเปิดหูตาใจฝ่ายวิญญาณของเราที่เราจะเข้าใจพระประสงค์ของพระองค์ฝากมอบเวลานี้ไว้ใต้การทรงนำที่มาจากพระองค์อธิษฐานทูลขอด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับให้เรามาดูอีกครั้งในพระธรรมฮีบรูบทที่หกข้อที่สิบสองพระธรรมฮีบรูบทที่หกข้อที่สิบสองบันทึกไว้อย่างนี้ว่าเพื่อไม่ให้พวกท่านเป็นคนเฉยช้าแต่ให้เลียนแบบคนเหล่า นั้นที่โดยทางความเชื่อและความอดทนจึงได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้เป็นมรดก เพราะในอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เป็นสิ่งที่ผมได้รับพระพรในเรื่องของการ รอคอยการรอคอยนั้นเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายนั้นบางครั้งถ้าเป็นวัยรุ่นเขาเรียกว่าวัยรุ่นใจร้อนการรอคอยก็เป็นสิ่งที่ยากลำบากแต่เมื่อเราเรียนรู้การรอคอยเรียนรู้ในการที่จะ รอให้ถึงเวลาที่สมควรผลที่เกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่ สวยงามเสมอ ในพี่น้องที่เราทั้งหลายที่เชื่อเป็นผู้เชื่อในคริสเตียนซึ่งถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ก็เช่นเดียวกันคนที่เกิดผลคนที่รับพรล้วนแต่เป็นคนที่รอคอยเวลาที่เหมาะสมของพระเจ้าเรียนรู้ในการที่จะวางใจในพระเจ้าเมื่อถึงเวลาสมควรพระเจ้าจะทรงประทานสิ่งที่ทรงสัญญาไว้อย่างแน่นอน ในพระธรรมฮีบรูนั้นพูดถึงเรื่องของความเชื่อคนที่จะได้รับพระสัญญาแห่งมรดกนั้นคือคนที่มีความอดทนมีความเชื่อที่จะรอคอยพระสัญญา หลายๆครั้งจะเห็นว่าแม้แต่การดำเนินชีวิตของคนทั่วไปจะเห็นว่าหลายคนนั้นไม่มีความอดทนไม่มีการไม่มีเรียนรู้ในการที่จะรอคอยและพยายามหาทางลัดในการที่จะไปสู่ในที่ที่เขาต้องการที่จะไปเป้าหมาย การเรียนบางครั้งเราบางครั้งการสอบต่างๆที่ เราจะพยายามในการที่จะหาทางลัดเพื่อเราจะประสบความสำเร็จหรือการหาตำแหน่งบางอย่างที่เราพยายามหาทางลัดในการที่จะประสบความสำเร็จไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้และทางลัดเหล่านั้นเราล้วนใช้วิธีที่ไม่ถูกต้องใช่ไหมครับ แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องที่สิ่งที่ผมได้รับพระพรใน อาทิตย์นี้และอยากแบ่งปันไปสู่พี่น้องก็คือว่าในความเชื่อในการติดตามพระเจ้าไม่มีทางลัดเราต้องรักษากฎระเบียบต้องเป็นไปตามสิ่งที่พระเจ้าทรงตั้งไว้ ดังนั้นการรอคอยเราจึงเห็นคนที่ประสบความสำเร็จคนที่เป็นแบบอย่างในความเชื่อตั้งแต่อดีตที่ถูกบันทึกไว้เราเห็นคนเหล่านั้นคือต้องรอคอยไม่ใช่เวลาสั้นๆแต่บางคนต้องรอคอยเป็นสิบปียี่สิบปีเป็นร้อยปีก็มีแต่ผลของการรอคอยผลการเชื่อฟังผลการไว้วางใจในพระเจ้านำพระพรมาสู่ชีวิตของเขาเหล่านั้น ในอาทิตย์นี้จึงเป็นสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันไปสู่พี่น้องพี่น้องครับ ในอาทิตย์นี้ที่สิ่งที่ผมได้เห็นและอยากจะแบ่งปันไปสู่พี่น้องจงเรียนรู้ในการที่จะรอคอยสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญาสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่สิ่งที่เรากำลังต้องการคำตอบจากพระเจ้าจงเรียนรู้ในการที่จะอดทนรอคอยเพราะว่าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อในสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่และพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราและผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราพระเจ้าทรงมีพระประสงค์และพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราพระองค์จะทรงรับผิดชอบเมื่อเราเรียนรู้ในการจะไว้วางใจในพระเจ้า ยกตัวอย่างใน ผู้เชื่อที่เกิดในพระคัมภีร์เราเห็นชีวิตของดาวิดดาวิดถูกเจิมจาก ซามูเอลใช่ไหมครับเมื่อซามูเอลไปเจิมตั้งดาวิดเขาเอาลูก ทั้งหมดมายืนต่อหน้าซามูเอลและซามูเอลบอกว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่แต่เป็นดาวิดคนที่เป็นลูกสุดท้องคนที่เป็นอยู่นอกสายตาคนที่เขาไม่เห็นค่าและก็เป็นคนที่เลี้ยงแกะเป็นเด็กตัวเล็กๆที่ซาอูลเติม ซามูเอลเจิมตั้งเขาให้เขาเป็นกษัตริย์ของคนอิสราเอล ถ้าเราดู ในพระคัมภีร์เราอาจจะประมาณได้ว่าดาวิดอาจจะถูกเจิมตั้งประมาณตอนที่เขาอายุสิบปีหรือสิบห้าปี และดาวิดไม่ได้เป็นกษัตริย์ <coughs> เจิมตั้งแล้วไม่ได้เป็นกษัตริย์เลยแต่ดาวิดก็ต้องดำเนินชีวิตปกติทั่วไปอยู่และกว่าจะเขาเป็นกษัตริย์เขาต้องรอคอยเป็นสิบปีและสิบห้าปีและนั่นเป็นเวลาของพระเจ้าเป็นการฝึกฝนที่พระเจ้าฝึกฝนชีวิตของดาวิด แต่เมื่อมนุษย์ไม่เรียนรู้ในการรอคอยเราเห็นคนอิสราเอลไม่เรียนรู้ในการที่จะรอคอยพระเจ้า พระเจ้าเจิมตั้งดาวิดให้เป็นกษัตริย์แต่คนอิสราเอลเรียกร้องการเป็นกษัตริย์และเขารอดาวิดไม่ไหวเขาจึงเจิมจึงให้ซาอูลเป็นกษัตริย์ของเขาและเราเห็นว่ากษัตริย์ซาอูลไม่ได้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าและเขาทำผิดหลายๆอย่าง เขาอยากเห็นในสิ่งที่มนุษย์มนุษย์นั้นอยากเห็นในสิ่งที่เขาต้องการเขาตัดสินคนจากรูปร่างภายนอกตัดสินจากแรงตัดสินจากกำลังตัดสินจากประสบการณ์และเขาเห็นว่าซาอูลนั้นเป็นคนที่ตัวสูงตัวใหญ่รบเก่งและเป็นคนที่ไม่มีใครสู้ได้ในบรรดากลุ่มชนอิสราเอลและเขาตั้งเขาเป็นกษัตริย์และสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย แต่ดาวิดคนที่เป็นเด็กเลี้ยงแกะคนตัวเล็กๆอยู่นอกสายตาคนอื่นแต่พระเจ้าทรงพอพระทัยและดาวิดก็เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของคนอิสราเอล เราดูแบบอย่างหลายๆคนที่เกิดขึ้นอย่างเช่นอับราฮัมอับราฮัมได้รับคำสัญญาจากพระเจ้าตอนที่เขาอายุเจ็ดสิบห้าปีว่าพระเจ้าจะทรงอวยพรให้เขามีลูกและเขามีลูกตอนอายุกี่ปีครับร้อยปีเขา อับราฮัมต้องใช้เวลายี่สิบห้าปีเป็นอย่างน้อยในการที่จะรอพระสัญญาของพระเจ้า เราเห็นชีวิตของโนอาห์โนอาห์นั้นพระเจ้าทรงให้พระสัญญาบางอย่างให้เขามีพันธกิจบางอย่างที่เขาทำเขาต้องต่อเรือนาวาในการที่จะ หนีน้ำท่วมโลกเพื่อเป็นแผนการของพระเจ้าและเขาเชื่อฟังและแน่นอนว่าตลอดทั้งร้อยปีที่เขาต่อเรือแน่นอนว่าจะถูกดูหมิ่นถูกเยาะเย้ยต่างๆแต่สิ่งที่โนอาห์ทำก็คือเขาต่อนาวาเขาอดทนเขาเชื่อฟังพระเจ้าและนั่นก็นำพระพรไปสู่ชีวิตและครอบครัวของเขา ชีวิตของยาโคบที่เขานั้นต้องรอคอยสิบสี่ปีกว่าจะได้ลาบันใช่ไหมครับกว่าจะได้ราเชลเป็นภรรยาของเขาคือลูกของลาบันใช่ไหมครับเจ็ดปีที่เขาทำงานแต่เขาได้แค่พี่สาวของราเชลและเขาก็ต้องทำงานอีกเจ็ดปีกว่าจะได้ราเชลเป็นภรรยาโยเซฟคนที่พี่น้องเขาขายไปอย่างประเทศอียิปต์เพราะว่าเนื่องจากพี่ชายของเขานั้นต่างอิจฉาและก็โยเซฟนั้นต้องอยู่ที่ประเทศอียิปต์คนเดียวสิบสามปีกว่าเขาจะได้มาเป็นคนที่ผู้นำระดับประเทศกว่าเขาจะได้เห็นพ่อของเขาอีกครั้งหนึ่งแต่เราเห็นว่าคนเหล่านี้คือเชื่ออดทนรอคอยวางใจในพระเจ้าเขาจึงเป็นคนที่รับพรพระธรรมฮีบรูบทที่หกข้อที่สิบสองก็ว่าจงเรียนรู้ในการที่จะ มีความเชื่อมีการที่จะอดทนรอคอยเพื่อพระสัญญาที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้จะเป็นมรดกของเราเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่เรียนรู้การรอคอยเราพยายามในการที่จะหาทางลัดจะนำสิ่งที่เลวร้ายมาสู่ชีวิตของเรา ยกตัวอย่างอาดัมและเอวาคนที่อยู่ในสวนเอเดนพระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ยิ่งใหญ่สิ่งที่สวยงามให้แก่เขาสองคนแต่เขาเลือกในการที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้าแน่นอนว่าต้นไม้แห่งความสำนึกในความดีและความชั่วและต้นไม้แห่งชีวิตนั้นพระเจ้าทรงปลูกไว้ และผมก็เชื่อว่าเขานั้นจะได้กินผลไม้เหล่านั้นเมื่อถึงเวลาอันสมควรและก็แน่นอนว่าเมื่อถึงเวลาสมควรพระเจ้าจะให้เขากินและผมก็เชื่อว่ามนุษย์นั้นต้องมีการเรียนรู้ในความสำนึกในความดีและความชั่วแต่มันยังไม่ถึงเวลาที่พระเจ้าให้เขากินเมื่อเขาทำในสิ่งที่พระเจ้าต้องห้ามเมื่อมันไม่ถึงเวลาก็นำผลร้ายมาสู่ชีวิตของเขายกตัวอย่างเช่นเมื่อแม่ไว้วางเค้กไว้บนโต๊ะ และก็สั่งลูกว่าอย่าเพิ่งกินก่อนที่แม่จะมาและแม่ออกไปข้างนอกและสิ่งที่เด็กๆส่วนมากจะทำคือเขารอไม่ไหวเมื่อเขาเห็นขนมหวานเมื่อเขาเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าและเมื่อไม่ไม่มีใครคอยควบคุมเขาเขาจะแอบมาหยิบมากิน จากที่แม่จะให้เขากินอย่างสบายใจแต่เมื่อเขาแอบกินโดยที่ไม่เรียนรู้ในการที่จะรอคอยพ่อแม่แน่นอนว่าเมื่อพ่อแม่กลับมาและเห็นลูกไม่เชื่อฟังและหยิบขนมมากินก่อนถึงเวลาอันควรเขาต้องถูกโดนด่าเขาต้องถูกทำโทษและพฤติกรรมที่ทำก่อนเมื่อถึงเวลาก็เป็นพฤติกรรมของการ ไม่เชื่อฟังเป็นเหมือนขโมยใช่ไหมครับแน่นอนว่าขนมที่พ่อแม่จะเตรียมคือเพื่อให้ลูกกินอยู่แล้วแต่มันยังไม่ถึงเวลาเมื่อเขาหาวิธีทางลัดและเขาไม่เรียนรู้ในการเชื่อรอคอยเขาต้องถูกด่าและเขาต้องถูกลงโทษอาดัมเอวาก็เหมือนกันสิ่งที่พระเจ้าทรงปลูกต้นไม้สองต้นต้นหนึ่งห้ามกินและทุกต้นกินได้แต่เขาเลือกในการที่จะกินต้นที่พระเจ้าห้ามเมื่อไม่ถึงเวลาและเขาไม่เชื่อฟัง สิ่งที่ตามมาคือการลงโทษ ดังนั้นสิ่งที่ เราสิ่งที่ผมเรียนรู้คือเมื่อเราเรียนรู้ในการที่จะทำวิธีที่ผิดไม่เรียนรู้ในการที่จะอดทนรอคอยก็นำผลร้ายมาสู่ชีวิตของเราพี่น้องครับดังนั้นเป็นสิ่งที่หนุนใจชีวิตของเราเมื่อเราเรียนรู้เชื่อวางใจในพระเจ้าจงเรียนรู้ในการที่จะรอคอยเวลาอันสมควรเพราะว่าพระเจ้ามีพระพร สำหรับชีวิตของเราพระเจ้ามีแผนการเมื่อเราต้องรอคอยอยู่ในขณะนี้ขณะนี้แสดงว่าพระองค์ต้องการในการที่จะฝึกฝนความเชื่อของเราบางอย่าง เราอาจจะมีคำอธิษฐานบางอย่างที่ยังไม่ได้รับคำตอบสิ่งที่เรากำลังเผชิญเรารู้สึกว่าเมื่อไรพระเจ้าจะตอบพี่น้องครับจงเรียนรู้ในการเชื่อวางใจในพระเจ้าเมื่อพระเจ้ายังไม่ตอบแสดงว่าพระเจ้าทรงมีแผนการเพื่อจะฝึกเราหรือมีแผนการบางอย่างที่เราในการเชื่อวางใจในพระเจ้าและเมื่อถึงเวลาของพระเจ้าพระเจ้าจะอวยพรและเราจะได้รับพระพรผ่านการรอคอยผ่านความอดทนของเราขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกคนในการดำเนินชีวิตจงอดทนรอคอยสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ไม่ว่าอะไรก็ตามพระเจ้าทรงมีแผนการและพระองค์ทรงมีเวลาที่เหมาะสมสำหรับชีวิตของเราทุกคนให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญพระคุณความรักมั่นคงของพระองค์พระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดเรียนรู้ในการที่จะให้เราทั้งหลายวางใจในพระองค์การอดทนการรอคอยเมื่อถึงเวลาของพระเจ้าเราจะได้รับพระสัญญาเป็นมรดกแก่ชีวิตของเรา ขอพระองค์ทรงนำและทรงช่วยเหลือให้เราทั้งหลายในการที่จะเชื่อวางใจในพระองค์จนถึงเวลาของพระเจ้าฝากมอบชีวิตของเราทั้งหลายไว้การทรงนำที่มาจากพระองค์ทูลขอด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ